อยู่หลายคน
ตอนนี้อยู่หลายคน
นี่ขออนุญาตแม่ค้าหน่อยเด้อนี่เขาก็ทำข้าวจี่กัน
ต้องอายคนสวย
อันนี้อันละ16,000
กินหมดแล้วนะเรากินหมดทุกอย่างเลย ถูกนะ16,000
16,000อันละเท่าไหร่20 บาทเหรอ
ไม่ใช่ดิ16,000ก็ประมาณ30 บาท
อ๋อ30 บาท เนื้อก็ใช้เต้าอบด้วยเหรอ
ไม่ถึง30 บาทหรอก28 บาท อันที่มีไส้ข้าวจี่ปาเต้ ฝรั่งยังกิน แซ่บมาก มองว่าใช่หรือเปล่า แซ่บมาก ผมยกให้เป็นร้านที่อร่อยที่สุดในลาว
ขนาดฝรั่งยังมากินโอ้
คนไทยครับคนไทย คนไทยคือการบอก
โอ้พูดไทยได้ด้วยพูดชัดมากเลย
คนไทยคนไทย
คนไทย
แมนคนไทยเนาะ
โอ้
คนไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คนไทยคือกันเนาะ
คนไทยคือกันแต่เราไม่เห็นเหมือนเขาอ่ะ
เขาไทยเหนือ
เขาไม่เหมือนเราหรือเราไม่เหมือนเขา ขอบใจเด้อ
โชคดี
เออโชคดีด้วยโอ้ไม่ธรรมดา นี่
ลืม
เริ่มน้ำเริ่มน้ำ
น้ำก้อย
น้ำก้อยน้ำก้อย โอ้โหวิหามากไปแล้วด้วย
มาจากที่ใดเนี่ยอยู่ครับ Where you come from?
มาจากประเทศเนเธอร์แลนด์
เนเธอร์แลนด์
ตัวอะไร
อะไร
อ๋อมาตั้งแต่น้อย
โอ้
ตอนนี้เป็นคนลาวแล้ว
เราเก่งแล้ว
คือวิธีการทำดูเขาไปจี่ด้วยอะไรแบบด้วยนะมันไม่เหมือนกับที่เรากินเวียงจันทร์นะ
เออไม่เหมือนเวียงจันทร์เลยเหรอ
ไม่เหมือนไม่เหมือน อร่อยกว่าผมเลยบอกว่าอร่อยที่สุดในลาวเท่าที่ผมกินมา ร้านนี้
เออผมเอาลองท้องสักอันดีกว่า
เนี่ยผมสั่งให้แล้วคนละอัน
จริงเหรอ
อ้าวก็คนละอัน
เอาไหนจะไปฝากเด็กน้อย
นี่
อ๋อ
คนดูเยอะมากผมถ่าย มารอบแรกที่มากับลูกเก้าอ่ะไม่ค่อยดูคนไม่ค่อยดูแต่มารอบหลังที่ท้องอยู่คนเดียว
คือทำดูเหมือนขายดีใช่ไหม
น้องไม่ได้ทำด้วยนะหยิบจากในตู้ใส่ถุงเลยจริง
โอ้
ไปตามไปเด้อ SPD
รู้จัก SPD ป่ะ ชื่ออะไรนะไอ้ที่ดังๆอ่ะ
สไป SPD ผมติดตามด้วย SPD นะ
ปีนั้น
เป็นร้าน ขนมปัง ยกให้เป็นเบอร์หนึ่งในใจของ อยู่ที่ท่าแขกออกมา นอกเมืองนิดนึงนะออกมานอกเมืองนิดนึง คือมาที่นี่ทุกครั้ง ต้องกินทุกครั้งคือไม่เคยพลาดนะตั้งแต่ผมได้มาลองครั้งแรกแล้วอร่อยมาก นอกจากที่เป็นข้าวจี่ปาเต้เป็นแบบไส้แล้วก็ยังมีแบบเบเกอรี่อีกเยอะเลยนะ
คือร้านแบบนี้เมืองไทยไม่มีแน่นอน
ไม่มีไม่มีมันจะมีก็มีแหละแต่เป็นเบเกอรี่อีกแบบมันไม่มีข้าวจี่ไง นี่เราก็ซื้อแบบนี้ไปฝากน้องด้วยนะเพราะว่ามี หน้าหมูหยอง ไอ้หน้าหมูหยอง
อันนี้เขาใส่ตับบดด้วยป่ะไม่ได้ใส่ใช่ไหม
ในกรอบ
คนละอย่างใช่ไหม
ไม่รู้ใส่ตับบดด้วยบ่ อ๋อใส่ตับบดด้วย
อ๋อ
นี่ไงนี่ไงตับอยู่เนี่ย โอ้โห อ๋อนี่ตับกับนู่นแฟนคนนู่น
โอ้น้ำจิ้มมันเผ็ดนะ
เหรอ
ใช่
นี่ อันหนึ่ง16,000
อันละ16,000ก็ประมาณ30ประมาณนั้นเนาะ
ประมาณ30 บาทนะหกหกหก
ประมาณ 28 บาท
หกก็คือ10
เกือบ30แล้วแหละ
หกก็คือ10ไง 16ก็คือ
ประมาณเกือบ 30
28 บาท
10 28 บาท
น้องคนสวย
อื
เอาลงยังไง
ม
เอามือไปยังก็ใส่เผือกกันนะ
อืม
เขาใส่ถุงมือเผือกไง
เอาถุงมือเหรอ
อืม นึกว่ามือเขาอะ นี่
อร่อยนะครับ อ้ำ
เขากัดเลยนะ
โคตรอร่อยอ่ะ
เขากัดตูดเขากัดตูดนะ
อร่อยผมก็กัดตูดใส่
สุดยอดความแซ่บ
เดี๋ยวเขาบอกว่ามันเผ็ดมากเลยเหรอ
เนี่ยอย่าใส่เยอะ
อืม ดูเครื่องเยอะนะ
เผ็ดเผ็ดนะน้ำจิ้มอันนี้นะ
หืม
แต่ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ
ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่หมดเลย
นี่
ถ้าใส่ชอบเผ็ดใส่หมดเลย
เดี๋ยวลองดูก่อน
อร่อยอ่ะ
นี่มันแบ่งครึ่งหน้านะพี่น้องอู้ โคตรน่ากิน ดู อือหือ อืม
ช่วยของพี่ของผม
อร่อย อร่อยจริง ร้านข้าวจี่แซ่บ999ท่าแขก แล้วแยกไฟแดงไปทาง
ทางไปยมราช
ทำไปไม่ได้
สี่หลักจากไฟแดง
นิดเดียวอยู่ขวามือ
สี่หลักจากท่าแขก
อืม อืม อร่อย ว้า
มันจะอร่อยตรงกลางเพราะว่าเครื่องครบ
อืม
เป็นไงแตกต่างจากเวียงจันทร์เลยนะพี่คนละเรื่องเลย
อืม คือเหมือนเขาไม่มีผักให้นะ เป็นข้าวจี่ไม่มีผัก
เนื้อกับหมูยออย่างเดียว
เน้นเครื่องเลย
เนื้อตับบดหมูยอ ครีม
หมูหยอง เนื้อตับบดหมูยอ ไม่ใช่เนื้อดิหมู
อืมเนาะ โดนแล้วบอก
เพราะมันมีผักมันเพิ่มความจืดเข้าไปอีกนะ
อืม
ผักอ่ะ
จืดไม่ว่าเวลากินขนมปังมันจะไม่กรอบไง
อืม
นี่ผักอ่ะ
ต้องไม่มีผักไปที่
ผมกินไม่เหมือนชาวบ้านเขาจะไม่ว่ากันนะพี่น้องอืม งั้นได้แบบ เน้น
แม่นแม่นก็แนะนำแบบนั้นอยากให้เขาได้มาลองชิม มันแซ่บจริงผมก็อยากแนะนำ
อร่อยจริงอร่อยจริง
เออขอบใจขอบใจ
อืม
ถ้าไม่แซ่บก็ไม่ถ่าย นี่แซ่บเลยอร่อย
แม่ค้าน่ารักมากอร่อย เป็นข้าวจี่เขาไม่ใส่ผักเนาะเหมือน ใส่แตงกวาหรือว่ามันอีกราคาหนึ่ง
ไม่
อ๋อตัวนั้นบอตัวนั้นเขาจะเห็นแต่ช่วงเช้า
อ๋อ
แต่ก็มีเหมือนกัน
ๆก็มี
อืม
มันมีแตงกวามี อะไรมะละกอ
คือกินเวียงจันทร์อะไรแบบมันจะมีแตงกวามีแครอทมีอะไรเนาะ
แมน อันนั้นต้องต้องได้กินเลย
อันนี้มันถูก อืม
ถ้าใส่ผักต้องกินเลย
อ๋อใส่ผักต้องกินเลย
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้มันจะไปไกลได้
มันจะ
อ๋อไปไกลได้ อืม
ใส่ตู้ไว้แล้วอันพรุ่งนี้เราเว้นกินก็ได้
อืม
ถ้าแตงไปไกลมันจะเปรี้ยว
อร่อยมาก อืมเพราะมันจะเปรี้ยว
แตงอ่ะ
ผักแล้วกินไปไกลบ่ได้มันจืด
อืม
อืม
จืดแล้วมันก็จะเสียไป
แล้วประเด็นคือเรากินหนึ่งชิ้นอะเท่ากับข้าวหนึ่งมื้ออร่อยอิ่มเลย
30 บาทอิ่มเลยเนี่ย
อืมอิ่มเลย
แล้วคิดดูดิอันเนี้ย โอ้โห
ไม่ถึงร้อยอ่ะนะหมดนั้นอ่ะ
ถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ยหลายหลายบาทนะเนี่ย
70 บาทนะ
ถ้าอยู่เมืองไทยมี200อะนะ อืม อืม เรื่อง เนี่ยนี่ใจเราคน รักกันใหญ่แล้ว
มันอร่อยอร่อยจริงอร่อย
อร่อยอร่อยมั้ง นี่ร้านข้าวจี่แซ่บ999ท่าแขก